จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาเจอกัน
พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ กลับมาเจอกันแล้วเนอะ
ค่ะ ปัญหาความรักคลาสสิกมาก ไม่ว่าจะเป็นวัยไหน เราล้วนเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้ว รักข้างเดียวนะคะแหมมันจะมีใครไหมนะที่แบบ
อย่างน้อยมันต้องมีสักครั้งหนึ่งแหละ
เนาะจริงๆพี่
อย่างน้อยตอนแบบสมัยเรียน อาจจะไปแอบแบบปลื้มรุ่นพี่
ใช่
ปลื้มเพื่อนในห้องเรียนเดียวกัน แต่เขามีแฟนนะพี่อ้อย
ค่ะ เนาะอันนั้นก็หนักเข้าไปอีก หรือเขาไม่มีใครค่ะ แต่เขาก็ไม่ยอมมีเรานะคะเพราะมันก็ฝืนใจเขาไม่ได้อีกเช่นกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
เริ่มกับน้องแตมนะคะ น้องแตมบอกว่าพี่ๆคะ หนูกำลังเกิดความรู้สึกว่าความรักตอนนี้มีแค่หนู ที่เป็นคนทำให้ความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความบอกรัก แสดงความห่วงใย คอยกังวล คอยเป็นห่วงเขา แต่เขาก็เหมือนแค่อยู่ๆไปแบบนั้นแหละ ไม่เลิกแต่ก็ไม่ได้สนใจ เหมือนตอนแรกๆที่คบกัน จากที่เคยหวานก็ไม่หวาน จากที่เคยกอดเคยหอมก็น้อยลง เวลาอยู่ด้วยกันมันดูห่างเหิน หนูพยายามนึกถึงแต่ช่วงเวลาที่เขาน่ารักกับหนู บางทีก็หลอกตัวเองว่าไหว ทั้งที่เครียดจนกินไม่ได้ หนูเคยตัดสินใจจะบอกเลิก แต่เห็นหน้าเขาก็ทำไม่ได้ คิดถึงอ้อมกอด คิดถึงสายตาเขา มันทุกข์ แต่หนูก็พาตัวเองออกไม่ได้ หนูควรทำยังไงดีคะ
<laughs> หนูปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่าหนูควรทำยังไงดี แต่หนูรู้สึกว่าหนูยังไม่อยากทำอะไรก็ตามที่ควรทำเลยอะค่ะ ความสัมพันธ์ของคนสองคนค่ะ ต่อให้ไม่ได้รักเท่ากันพอดีเป๊ะๆ อย่างน้อยอย่าให้มันห่างดีกรีกันจนกระทั่งคนหนึ่งทุ่มเทแทบตาย อีกคนหนึ่งไม่เคยรู้ตัว และไม่เคยแสดงออกซึ่งความรู้สึกใดๆ ทั้งเป็นผู้ให้และผู้รับ พี่ว่าตอนนี้น้องแตมกำลังเจอเหตุการณ์แบบนั้นอยู่นะคะ ที่สุดแล้วเคยหวานก็ไม่หวาน ไม่รู้ว่าความหวานมันเป็นแค่อันเดียวหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วจะบอกว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงออก เขาแสดงออกนี่ตอนต้นน่ะ ทำไมตอนนี้อยู่ๆก็ไม่แสดงออกล่ะ หรือความรู้สึกในใจมันเริ่มน้อยลงจริงๆ ซึ่งหนูก็ต้องยอมรับ มันไม่ใช่ถึงขั้นว่าต้องไปตัดสินใจบอกเลิกค่ะ ก่อนจะตัดสินใจบอกเลิก ตัดสินใจคุยกันถึงปัญหาของคู่เราก่อนดีกว่า มันมีสเต็ปของมันนะคะ มันไม่ได้แปลว่าพอไม่ได้ดั่งใจปั๊บบอกเลิกดีกว่า ถ้าชีวิตมันง่ายขนาดนั้นเนี่ย มันไม่มีคนเสียใจในความสัมพันธ์แบบทุกวันนี้หรอก แต่มันยากตรงที่คนบอกเลิกก่อนเจ็บกว่าตั้งเยอะแยะ บางทีไปบอกเลิกเขาแล้วเขาบอก อืม ได้สิ เอ้าทำไมดูเขาไม่เจ็บปวดเลยก็มี
อืม
วันนี้แตมต้องมานั่งคุยกับตัวเองก่อนว่า สิ่งที่เราอยากได้ เธอให้ไม่พอหรือเราขอมากไป พี่จะไม่อยากให้โทษว่าเป็นความผิดของอีกฝ่ายก่อนนะ เพราะสิ่งที่แตมต้องคุยกับตัวเองคือความเหมือนเดิมไม่มีจริงนะคะ แรกๆหวานไงก็ก็น้าแหม ใหม่ๆอะไรก็ต้องอย่างนี้แหละ แต่พอเราเดินหน้าในความสัมพันธ์ของเราไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มต้นมีความสัมพันธ์ทางใจที่มันมั่นคงแน่นอน และ มันมีความผูกพันกันที่มากขึ้น มันจะไม่ใช่แค่การเอาชนะใจกันอย่างเดียวอะตอนแรกๆมันหวานเนี่ยคะ ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันอะต้องเอาชนะใจหน่อย พอนานๆเข้าการเอาชนะใจจะเกิดขึ้นเป็นความใส่ใจ แต่ถ้าเมื่อวันนี้หนูบอกว่าเขาใส่ใจหนูน้อยลงค่ะ เราต้องมานั่งคุยกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของเราหรือเปล่า เราต้องคุยกันในขั้นแรกก่อนน่ะ อย่าเพิ่งถึงขั้นว่างั้นไปบอกเลิกเลยดีกว่า แต่หนูก็ยังไม่อยากเลิกนะคะพี่ ชีวิตมันไม่ได้สั้นและง่ายขนาดนั้น อืม
อืมค่ะ แล้วก็วิธีแก้ปัญหานะคะ ที่บอกว่า เอ่อ หนูก็เลยพยายามนึกถึงแต่ช่วงเวลาที่เขาน่ารักกับหนู
อืม
มันอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการหลอกตัวเองไปชั่วครั้งชั่วคราวอะนะคะ เพราะว่าอดีตมันผ่านไปแล้วแหละ ช่วงเวลาที่เขาหวาน ช่วงที่เขาดีมันผ่านไป แต่วันนี้ค่ะ เรากำลังอยู่กับปัจจุบัน เรากำลังอยู่กับเขาคนนี้คนวันนี้ที่เป็นแบบนี้ และเรากำลังมองไปถึงข้างหน้าในอนาคตว่า ถ้าเขายังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในอนาคต เราจะยังอยู่กับเขาไหวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นลอง ลองดูก่อนอย่างที่พี่อ้อยบอก ลองคุยกัน ลอง ปรึกษากันนะคะ แบบคนที่รักกันเนาะว่า เออ วันนี้ความรักของเรามันมาถึงจุดในวันที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ เราจะมีวิธีจับมือกันช่วยกันแก้ไขปัญหายังไง อย่าเป็นคนที่แบบเอาแต่ request ความต้องการของตัวเองอย่างเดียว ลองถามเขาด้วยว่า เขารู้สึกอะไรบ้างไหมอะ รู้สึกไหมว่าความสัมพันธ์ของเราวันนี้มันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนเลย แล้วเราจะคิดว่าเราจะทำยังไงกันดี ลองปรึกษากันดูก่อน ลองฟังเขาดูค่ะแตม บางทีการตั้งคำถามไป วิธีการตอบกลับมาของเขาจะทำให้เรารู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ อย่างที่บอกบางคนก็แบบว่า พอเราพูดปุ๊บ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร อยากเป็นแบบนี้แหละ ฉันจะเอาแบบนี้ อ๋อ จะได้รู้จ้ะว่าเธอจะเป็นแบบนี้แล้วเธอจะไม่เปลี่ยน
<chuckles> อืม
บางคนก็แบบ เออ อ๋อเหรอ แล้วรู้สึกอย่างนี้จริงๆเหรอ แล้วต้องทำไงวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างน้อยที่สุดมันคือการเรียนรู้เกิดขึ้นละ แล้วเราจะได้กลับมาคิดต่อว่า อ๋อ ถ้าแฟนเรามีความคิดแบบนี้ เราควรจะเดินหน้าต่อกับเขายังไง หรือ ถึงจุดที่ต้องเดินออกมาจริงๆอย่างที่ว่านะ
ค่ะ มาที่น้องแคทค่ะ หนูรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งได้คุยกันสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เพิ่งมารู้ว่าเขามีแฟนอยู่ หนูก็เลยเลิกยุ่ง ผ่านไปเกือบสองปี ได้มีโอกาสกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นผู้ชายที่หนูคิดว่าใช่ เขาเป็นรุ่นพี่สามารถดูแล พาไปไหนมาไหนได้ เลี้ยงหนูได้ และเขาทำดีกับหนูมากๆนะคะ จนหนูรู้สึกรักเขาไปแล้วอะค่ะ และหวังไว้มากๆว่าอยากจะจริงจังด้วย เราคุยแชทโทรหากันทุกวัน และเจอกันทุกอาทิตย์ แต่มารู้ความจริงอีกทีว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว อุ๊ย หนูสองครั้งแล้วนะลูก ตอนนั้นที่ ชอบชอบกัน
ครั้งแรกเขามีแฟนอยู่
ใช่ ตอนนี้มีลูกมีเมียแล้วนะ แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาอยู่กับลูกที่บ้าน และบอกหนูว่ากำลังจะเลิกแต่
อุ้ย
แต่มีรถที่ออกมาด้วยกัน
อันนี้ได้ยินมาเยอะแล้วลูก แคท
นั่นสิ อยากผ่อน
สตอรี่เก่าๆ
อยากผ่อนให้หมดก่อน แล้วก็เปลี่ยนไปชื่อตัวเองก่อน ขอให้หนูรอ ซึ่งหนูก็เชื่อค่ะ รอเขา คือเขาแทบจะไม่คุยกับเมียเขาเลยนะคะ เวลาอยู่กับหนู แง่ละค่ะลูก นี่เป็นเรื่องปกติแต่เวลาที่เมียเขามาหาที่บ้าน
อืม
เขาก็จะไม่ได้คุยกับหนูเลยค่ะ เป็นอาทิตย์ ตอนนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ที่เมียเขาไปบ้าน และเราไม่ได้คุยกัน หนูรู้สึกสับสนว่าที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงเหรอคะ หรือแค่คำโกหกที่โกหกไว้เพื่อจะมีหนู แต่หนูรักเขาไปแล้วอะค่ะ
<laughs>
จะทำยังไงดีคะพี่ๆ
แหมแคทคะ ประโยคสุดท้ายเนี่ยนะ แต่หนูรักเขาไปแล้วจะทำยังไงดี
อืม
รักก็เลิกได้ลูก เอาจริงๆ
ใช่ ถ้าเขาไม่น่ารักขนาดนั้นอะ
ถ้าเขาไม่น่ารัก แล้วถ้าเกิดเขาเป็นสามีคนอื่น
ค่ะ
อันนี้ก็ต่อให้รักยังไงก็ต้องเลิกค่ะแคท นะแต่เรามองความเป็นจริงก่อนเนาะ
อืม
พี่เข้าใจว่าหนูรักเขา แล้วก็หนูก็อยากจะมีเขาแหละ แต่ผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนเขาหลอกเราครั้งแล้วครั้งเล่าอ่ะ
ใช่
ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้บอกเราใช่ไหมคะว่าเขามีแฟนอยู่ แล้วหนูไปรู้ได้ยังไง
อืม
แต่สุดท้ายอ่ะ หนูก็เลยเลิกยุ่งไป ก็โชคดีแล้วนะ เวลาผ่านไป อ้าวยังกลับมาอีก
ค่ะ
แต่พี่แปลกใจนิดนึงว่าเหตุผลของแคทในการที่คิดว่าผู้ชายคนนี้ใช่ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่ เพราะว่าเขาดูแลหนูได้พาไปไหนมาไหนเลี้ยงหนูได้
เลี้ยงหนู <chuckles>
อันเนี้ยพี่จะรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้สิคะ ทำไมเราไม่รู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงตัวเองล่ะแคท ถ้าผู้ชายคนหนึ่งใช่
อืม
เพราะเพียงเขาเลี้ยงหนูได้ พี่ว่าอันนี้ก็อันตรายอยู่นะ เพราะแปลว่าใครเลี้ยงหนูได้ หนูรู้สึกว่าเขาใช่ หนูไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบนิสัยใจคอหรือใดๆของเขาเลยอะหนูคิดแต่เพียงว่าเขาดูแลหนูได้ เขาพาหนูไปไหนได้ เขาเลี้ยงหนูได้ อันนี้พี่แบบสงสัยนิดนึง
อืม
โอเคค่ะ และสิ่งใดๆเหล่านี้ก็ตามที่ทำให้หนูรักเขา แล้วในที่สุดหนูก็พบความจริงว่าเขาหลอกหนูอีกแล้ว เขามีลูกมีเมียแล้ว สตอรี่ที่เขาบอกหนูว่ากำลังจะเลิกกันนะ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาที่ต้องเคลียร์กัน แคท ผู้ชายจำนวนเยอะมากมหาศาลบนโลกใบนี้ ใช้คำพูดแบบนี้ในการหลอกผู้หญิง
อืม ค่ะ
นะคะ มันเป็นสตอรี่เก่ามากที่เราเจอกันอยู่บ่อยๆ และที่หนูบอกว่า เนี่ยค่ะ เวลาที่เขาอยู่กับหนูเขาไม่คุยกับเมียเลยนะคะ แต่เวลาเขาอยู่กับเมียเขาก็ไม่คุยกับหนูค่ะ
เท่ากัน
ถามว่ามันดีเหรอคะ ตรงนั้นนะคะ
<chuckles>
ในที่สุดแล้วค่ะแคท หนูรู้สึกสับสนค่ะว่าเขาพูดจริงหรือโกหก เอาจริงๆนะวันนี้ถ้าสงสัยสับสน พี่ให้ตีความว่าเขาโกหกไว้ก่อน พี่ให้ตีความไว้ก่อนว่าเขายังมีครอบครัวอยู่ ตอนนี้กลับมาที่ตัวเรา คำว่ารักไม่มีความหมายอะไร ถ้าเราไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามแต่วันนี้
อืม
เขาคงต้องพิสูจน์ตัวเองออกมาค่ะว่า เอาจริงๆนะ การที่บอกว่าเขาพูดจริงหรือโกหก พี่ว่ามองด้วยตาเปล่าก็พอจะรู้อะ
ค่ะ
แต่แคทเองหรือเปล่า ที่พยายามหลอกตัวเอง ที่พยายามอยากจะมีเขา
อืม ค่ะ
มันไม่มี ผู้ชายคนไหนที่เลิกกับเมียแล้ว แต่เวลาอยู่กับเมียคุยกับแฟนไม่ได้อะ
อืม <chuckles> ใช่
อ่ะจริงๆนี่คือความเป็นจริง
แค่นี้ก็ชัดแล้วอะ
แค่นี้เองค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็รู้แล้วแหละว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
อืม
พี่ก็เลยอยากจะเตือนแคทนะคะว่า ไม่ว่าหนูจะรักเขาขนาดไหนก็ตามค่ะ เราไม่น่าที่จะไปเป็นมือที่สามในชีวิตของใครอ่ะ
อืม ค่ะ ถ้ามีคนของเขาเขายังทรยศได้เลยอะ อีกหน่อยมีเราน้องคิดว่าการทรยศเรามันยากตรงไหนล่ะคะ ในเมื่อเขาเคยทำมาได้แล้ว เนาะ และแคทเองเป็นหนึ่งตัวอย่างคือ หนูมีการเอ๊ะโดยตลอดเวลาเลยนะคะ เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นการโกหกเพื่อจะยื้อหนูไว้ อะ ถ้าหนูเอ๊ะแบบนั้นแล้ว แล้วหนูยังไงต่อล่ะ ถ้าหนูรู้แค่ว่าเขาพยายามโกหกเพื่อจะยื้อหนูไว้ หนูจะยอมเหรอคะ หนูจะเป็นของแถมนอกบ้านให้เขาเหรอคะ หนูจะเป็นคนที่ต้องรอเวลาเหลือๆของเขากับภรรยาเขาเหรอคะ ถามตัวเองเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ และเมื่อได้คำตอบ จงทำในสิ่งที่ควรทำด้วย เพราะมีคนเยอะมากตอบได้หมดเลยนะคะ และรู้ว่าสิ่งที่ควรทำคือพอเถอะ แต่ว่าพี่คะเขาก็ยังคุยกับหนูอยู่ แปลว่าหนึ่ง หนูปักใจที่จะเป็นตัวสำรองนะ และเมื่อเป็นตัวสำรองอย่างเต็มใจ ทำไมเขาต้องเลือกน้องเป็นตัวจริงนะคะ น้องสาค่ะ หนูแอบชอบคนคนหนึ่งที่ได้เจอกันที่งานประเพณีประจำจังหวัด เขาน่ารักมากเลย จนเผลอยิ้มให้ไป พอเขายิ้มกลับมาเท่านั้นแหละ หนูตกหลุมรักเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยง่ายไปลูกสาใจเย็นลูกใจเย็น
<chuckles> ใจเย็น รักแรกพบมากเลย หนูเพ้อถึงเขามาก แต่ก็ต้องห้ามใจ เพราะคิดว่าเขาคงเป็นคนจากที่อื่นที่กลับมาเที่ยวบ้าน มาเที่ยวหาคุณย่าคุณยายอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่หนูก็ได้มาเจอเขาอีกครั้ง เราสวนกันในสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งการเจอกันครั้งนั้นมาทำให้หนูมีความหวังมากเลย เพราะเขาใส่ชุดพละโรงเรียนแถวบ้าน ทำให้หนูเพ้อหมกมุ่นกับเขาเข้าไปอีก จนไปตามหา Facebook เราก็เจอ เห็นว่าเขายังโสดค่ะ ทีนี้หนูก็พยายามออกไปข้างนอกบ่อยๆ เพื่อจะเจออีก และจะได้เดินเข้าไปขอ Facebook ต่อหน้าเขาตรงๆ เอาก็หนูมีแล้วนี่ จะไปหาตรงๆทำไม แต่ก็ไม่เจอเลยค่ะ ทำได้แค่ส่องเขาอยู่บ่อยๆ จนวันนี้เขามีแฟนเฉยเลยอะค่ะ หนูพยายามตัดใจ แต่ก็ทำไม่ได้ พอเขามีแฟน หนูดันเจอเขาบ่อยมากกว่าเดิมอีก ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยเจอเลย ทำให้หนูชอบเขามากกว่าเดิมอีก ที่ตัดสินใจส่งมาคือวันนี้หนูเพิ่งเจอมาเลยค่ะ คือเจอกับเขา หนูไม่อยากอยู่ในความรู้สึกแบบนี้ กับความคิดไปเองมั่วๆ รักข้างเดียวนี่มันยากจังเลยค่ะพี่คะ
<chuckles>
หนูจะทำยังไงดีคะ
น้องสาดูเป็นความรักวัยหวานมากเลยลูก
ใช่
หนูจะทำไงดีคะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เพราะหนูทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเขามีแฟนแล้ว แล้วเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีน้องสาอยู่บนโลกใบนี้อ่ะ
ใช่ เพราะว่าหนูก็เดินวนไปวนมาแล้วเจอเขาและมี
อืม อืม
Facebook ของเขาแล้วนะ แต่ก็จะไปขอ Facebook กับเขาตรงๆ
แล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะลูก ยืนอยู่ดีๆมีผู้หญิงคนนึงมาขอ Facebook
ค่ะ และทั้งหมดขีดเส้นใต้หลายเส้น เขามีแฟนแล้วค่ะ เขาเจอคนที่เป็นความสุขของเขาแล้วค่ะ และเราไม่ใช่ความสุขของเขาค่ะ วันนี้เราต้องยอมรับนะคะสา เรามองเขาอยู่ไกลๆ หนูไม่รู้จักอะไรเขาเลย มองอยู่ไกลๆยังไงก็สวยแหละอยู่ด้วยอาจจะไม่น่ารักขนาดนี้ก็ได้นะ วันนี้เราเลยคนเห็นคนเพ้อๆฉันหลงรักดาราคนนี้ที่เล่นซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้จังเลย ก็เพราะอยู่ไกลอะค่ะเราก็จะเห็นแต่ part เห็นความน่ารักของเขาอุ๊ยบทบาทเขาดีจังเลยเราไม่ได้รู้จักเขาเลยเพราะฉะนั้นหนูเองก็ยังรู้ตัวนะว่าหนูเพ้อ เพราะฉะนั้นการรู้ตัวของหนูว่าเพ้อหนูต้องเบรกตัวเองบ้างให้รู้สึกว่าเหมือนกับหนูเห็นดาราเกาหลีคนนึงอะ ที่สุดแล้ววันนี้หนูไม่รู้จักกันไม่รู้จักเขาเขาไม่รู้จักเราถึงเป็นภาพที่น่ารักและงดงามขนาดนี้วันที่เจอกันปั๊บหนูยิ้มไปเขายิ้มกลับหนูเลยตกหลุมรักเขาเห็นปะมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบ
อยากรู้เลยว่าสาอายุเท่าไหร่อะลูก
มันเลยเป็นความฉาบฉวยของความสัมพันธ์ทั้งหมดอะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าพี่จะพาหนูกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงว่าความเป็นจริงนั้นเขาเองมีแฟนอยู่แล้วค่ะ วันนี้มีแฟนแล้วไม่ยุ่งเราลองมาตั้งกติกานี้กันค่ะจะได้ไม่วุ่นวายขนาดเนี้ยนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเอ้าเหรอคะมีแฟนแล้วเหรอคะแต่ไม่เป็นไรนะคะตอนช่วงที่เขาไม่อยู่กับแฟนคุยกับหนูได้อย่างเงี้ยพี่ไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะไม่อย่างนั้นเราเองจะเจ็บอยู่แค่ฝ่ายเดียวค่ะนะ เขย่าตัว
อ่ะหนูเพ้อได้ลูกสาเพ้อไปเลยแต่เพ้ออยู่คนเดียวไม่ต้องไปพยายามทำอะไรให้มันเป็นจริงเพราะว่ามันไม่เป็นความจริง
ค่ะ ค่ะ
นะคะและเดี๋ยวเวลาผ่านไปค่ะสาจะรู้เองว่าเออในที่สุดแล้วความรักแบบนี้มันไม่เรียกว่าเป็นความรักหรอก
อืม
เนอะมันเป็นแค่ความเพ้อเท่านั้นเองนะคะน้องวิวค่ะน้องวิวบอกว่าแฟนหนูเป็นคน
ค่ะ
introvert ติดเกม ก่อนคบกันหนูกับเขาคุยกันสนุกและมีความสุขมาก แต่พอคบกันได้หนึ่งเดือนก็ทะเลาะกันทุกวันเขาไม่ค่อยออกจากบ้านวันๆจะเล่นแต่เกม
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนช่วงแรกๆที่หนูเจอเขานั่นแหละค่ะแต่ที่ทำให้หนูอยากเลิกคือพอความสัมพันธ์มันนานขึ้นเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเขาไม่พยายามที่จะเข้าหาหนูหรือทำให้หนูรู้สึกพิเศษ สนใจเรื่องตัวเองมากกว่าหนูต่างจากหนูที่เขาขอให้ทำอะไรหนูก็ยอมทำหมด
อืม
เขาเล่นเกมจนเกือบเช้าหลับเจ็ดโมงตื่นอีกทีตอนเย็น
โอ้โห
หนูซึ่งไม่ได้เป็น introvert ก็อยากจะคุยกับเขาอยากอ้อนอยากมีโมเมนต์หวานๆแต่เขาไม่สนใจหนูเลยบางทีวิดีโอคอลกันนะคะเขาไม่มองหนูเลยค่ะคือไม่เรียกก็ไม่หัน หนูก็เลยคิดว่าหนูกำลังเลือกคนผิดแต่ก็รักเขาไปแล้วพอขอเลิกเขาก็ง้อหนูก็ใจอ่อนก็ไม่รู้ว่าที่เขายื้อเป็นเพราะเขากลัวหาแฟนใหม่ ไม่ได้หรือคิดว่าหนูเป็นของตายหรือเปล่าขนาดหนูร้องไห้น้อยใจเขาก็ยังนั่งเล่นเกมหน้าตาเฉยหนูถามพี่ๆว่าคน introvert เขาเป็นกันแบบนี้จริงเหรอคะหนูควรทำยังไงดี
introvert มันไม่รู้แต่คนเป็นคนไม่รักอาจจะทำแบบนี้นะอ่ะพี่ต้องพูดตามหลักความจริงค่ะและทั้งหมดค่ะ
เวลาคน introvert รักใครอ่ะ
หนู อ่า
เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะอันนี้ไม่ใช่คน
ใช่
introvert ค่ะเป็นแค่คนที่ไม่รักหนูเท่านั้นเอง
น้องวิวและทั้งหมดหนึ่งเดือนเองค่ะแต่หนูรักเขาไปแล้วหนึ่งเดือนเองค่ะพี่ขอเรียกสติอีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาติดเกมติดเกมติดเกมและไม่รู้สึกว่าติดแฟนบ้างเลยเนี่ยวันนั้นน่ะหนูต้องค้นพบความจริงแล้วนะคะในหนึ่งเดือนแรกๆเราต้องต่างคนต่างจะพยายามดูแลใจของแฟนให้ได้มากที่สุดโอ้ยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มคบกันต้องเริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ใช่อยู่อยู่แต่หน้าจอจนไม่รอเจอหน้าหนูอย่างเงี้ย หนูกลายเป็นคนเหงาอยู่ข้างๆเขาแล้วคนอะไรครับเขาเปิดจอทั้งคืนแล้วมาตื่นเช้าปั๊บนึง ในขณะที่หนูตื่นเช้าเขายัง ยังไม่ได้นอนอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขานอนคือนอนไปหนึ่งวัน เอ่อแล้วหนูจะมีชีวิตคุยกับใคร เรียนรู้ตัวเองและเรียนรู้เขายังไงดีอะคะพี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ประหลาด และถ้าหนูยอมรับได้หนูเป็นของตายแน่นอนไม่รู้สิพี่ว่าติดเกมคนติดเกมหรือคน introvert รักคนเป็นคนติดเกมหรือคน introvert หิวข้าวเป็นเพราะฉะนั้นคนติดเกมและคน introvert ก็ต้องออกมาใช้เวลากินข้าวและอยู่กับมนุษย์เช่นกันแต่ตอนนี้พี่เริ่มรู้สึกเห็นความไม่รักของเขามากขึ้นเรื่อยๆค่ะวิวอืม
อืม เพราะว่าตอนนี้ค่ะ มันไม่มีทางอื่นที่จะคิดเป็นอย่างอื่นไปได้เนอะ
ค่ะ
นอกจากว่าวันเนี้ยเขารักเกม แล้วก็รักตัวเองมากกว่า
อืม
รักหนูอะนะคะ คือจริงคนเรานะ พอรักกันนะ มันจะแบบอะไรอะไรมันก็จะแบบว่าอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อยากคุยกัน อยากเห็นหน้ากันใดๆก็ตามแต่ แต่ตอนเนี้ยดูเขาทุ่มเท กับเรื่องของเกม จนกระทั่งแบบแทบจะไม่สนใจใครแล้วในชีวิตนะคะ
อืม
ถ้าให้แนะนำก็ต้องบอกว่าหนูควรทำไงดี
ค่ะ
หนูควรปล่อยเขาเล่นเกมไปอะลูก เนาะ เพราะว่าอะไรอะคะ เพราะว่าพอหนูจะเลิกเขาก็ง้อ แต่พอหนูโอเคอยู่เขาไปเล่นเกมต่ออะ
ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าเขาต้องการหนูเลยสักนิดอะ
<laughs>
เหมือนแบบเอออยู่ๆไปเถอะเธอแต่ฉันจะเล่นเกมนะ พี่ก็เลยคิดว่าหนูควรจะปล่อยเขาเล่นเกมไปค่ะ นั่นแหละดีที่สุดสำหรับชีวิตเขา
และปัญหา มันเป็นอันหนึ่งค่ะคือในที่สุดแล้วหนูไม่สามารถอยู่กับคนที่ใช้ชีวิตแบบนี้ได้ตลอดรอดฝั่งหรอก รักแทบตายสุดท้ายไปนั่งเหงาอยู่ข้างๆเขาอะ หนูไม่ไหวหรอกรับรองได้นะคะและถ้าฟังจากสิ่งที่หนูถามเห็นหรือยังว่าปัญหาอยู่ที่ใคร เพราะพอหนูจะไปแล้วพอเขาง้อหนูก็ใจอ่อนกลับมา ปัญหาอยู่ตรงนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาก็รู้สึกว่า เออหันไปง้อหน่อยอ่ะกลับมาละโอเคเล่นเกมต่อ และเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูจะเดินจากไปโอ้ยอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสินะนะนะอืมอยู่ก็ได้ เข้าใจหรือยังว่าปัญหาอยู่ที่ใครที่เขาไม่เห็นรู้สึกเลยว่าเขาต้องทำตามโจทย์ไหนในการต้องดูแลจิตใจหนูเพราะว่าหนูอยู่กับเขาอยู่แล้วแค่หันมาง้ออืมนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ที่สุดแล้วเขาจะเป็นยังไงครึ่งหนึ่งอาจจะอยู่ที่เราก็ได้นะคะเพราะเรายอมมาตลอด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูต้องสร้างเงื่อนไขบ้างว่าได้ ถ้าเธอคิดว่าวันนี้ชีวิตของเธอมีแต่เกม จงเล่นเกมไปไม่ต้องมีฉันก็ได้เพราะฉันรู้สึกว่าถ้ามีแฟนแล้วเหงากว่าโสดโหดร้ายกว่าใจของฉันมาก นะคะต้องสร้างเงื่อนไขบ้างนะในบางครั้งเนาะ น้องอิดค่ะทำยังไงครับผมเจอความรักข้างเดียวเล่นงานตอนอายุเยอะคือตัวผมอะอายุก็พอสมควรละยังไม่เคยมีแฟนเพราะหน้าตาไม่ดีที่ผ่านมาผมทำใจยอมรับกับมันได้ คิดว่าเป็นกรรมเก่าทำให้เกิดมาไม่มีคู่ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ชอบใครเพราะเจียมตัวรู้ว่าโอกาสมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วชอบไปก็ทรมานใจเปล่าๆจนเมื่อสักสองปีก่อน รู้ตัวอีกทีไปชอบน้องคนหนึ่งที่อยู่ต่างแผนกในที่ทำงานเดียวกัน น้องเป็นคนสวยมาก แล้วยิ่งตอนนี้นะ มีจังหวะได้ทำงานในโปรเจกต์ และผมเป็นหัวหน้างานน้องเขา ใจผมน่ะไม่อยากไปชอบเขาเลย คือมันทรมาน รบกวนการทำงานและรบกวนสมาธิ แต่น้องเขาก็อัธยาศัยดี มีหนุ่มๆมาจีบเยอะมาก ทั้งๆที่ไม่มีสิทธิ์อะไร ในใจมันก็คิดที่จะหึงและไม่พอใจ มีลูกน้องในทีมไปจีบเขา ไปคุยเล่นกับน้องเขา ผมก็เดินไปเกลียดขี้หน้าลูกน้องตัวเองอีก ทั้งหมดนี้คือผมไม่อยากเป็นเลยอะและรู้ว่าจริงๆแล้วถูกผิดคืออะไร ปัญหาคือใจมันไปเองและมันห้ามไม่ได้ ตอนนี้อยากลาออกอุ๊ย
โอ้โหอยากค่ะ อกหักแล้วยังตกงานอีกไม่คุ้มนะคะ
เป็นหัวหน้างาน ใช่ คืออยากลาออกหนีไปเลยด้วยซ้ำ ผมจะทำยังไงดีให้ใจหนักแน่น อยากตัดใจเลิกคิด และมองทุกคนอย่างที่ควรมอง ผมลองใช้มาหลายหลายอุบายละ ยังตัดใจไม่ได้สักที คำถามคือต้องทำยังไง ผมถึงจะเลิกคิดได้ครับ และโปรเจกต์เนี้ยยังอีกนาน และคิดว่าจะไปหาจิตแพทย์ เพื่อจะแนะแนวทางผมได้ แต่ลองนั่งคิดคำถามแล้วไม่รู้จะเล่าอะไรให้หมอฟังดี <laughs> จะบอกว่าผมแอบรักเขาอะตัดใจยังไงดีครับ
<chuckles>
แบบนี้แหละครับ ก็เลยส่งมาถามพี่ๆก่อนแล้วกันครับ
<chuckles>
ขอบคุณครับ
อันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ต้องไปหาถึงจิตแพทย์ค่ะเพราะว่าสิ่งที่น้องอิดเป็นน่ะ
ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่คนอีกหลายร้อยล้านบนโลกใบนี้เขาเป็นกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
เวลาเราไปชอบใครสักคนนึง มันก็จะเป็นอย่างนี้อาการแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบเป็นอะไรมากมายจนถึงขนาดต้องไปหาจิตแพทย์เนาะ
ค่ะ
แต่ใดๆก็ตามค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือธรรมชาติของชีวิตเลยแหละ
อืม
เวลาเราไปแอบชอบใครสักคนนึง เราก็จะรู้สึกแบบเนี้ย อาการมันก็จะวูบไปวูบมา คุ้มดีคุ้มร้าย เขาพูดอะไรด้วยหน่อยก็แบบคิดไปไกลมาก แต่พอถึงเวลาก็โอ้หมดหวังห่อเหี่ยว ใจคอมันก็จะแบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสลับกันไปแบบนี้ หรือไปเห็นเขาคุยกับใคร หรือใครไปคุยกับเขา ก็จะรู้สึกไม่ดี นี่อาการน้องอิดเป็นอาการปกติมากเลยนะ
ใช่
เป็นอาการของคนปกติธรรมดาที่ที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในที่สุดแล้วก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะ ที่ต้องรู้สึกตรงกัน มันถึงจะเดินต่อได้ ไม่เกี่ยวค่ะ ที่จะบอกว่าโอ้โหเป็นกรรมเก่าหรือเปล่าหรือหน้าตาไม่ดีหรืออะไร ถ้าบอกว่าเราไม่มีแฟนเพราะว่าหน้าตาไม่ดีตายแล้วคนหน้าตาไม่ดีทั้งโลกเลยก็ไม่ต้องไม่มีแฟนกันหมดสิคะ
ก็โสดหมดสิ <chuckles>
มีคนหน้าตาแบบไม่ดีเลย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 แล้วมีแฟนแบบหล่อมากสวยมากก็เต็มไปหมดเลย มันไม่เกี่ยวกับเรื่องหน้าตานะคะ ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย แต่เกี่ยวกับการที่เราเดินไปเจอใครบางคนที่มันพอเหมาะพอดีกันหรือเปล่า และยอมรับในความเป็นกันและกันได้หรือเปล่า
อืม
อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจค่ะว่าน้องคนที่อิดไปชอบนั้นเนี่ย โอเคเขาอาจจะเป็นคนสวยอาจจะเป็นอะไรก็ตามแต่นั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราถึงขั้นที่แบบไม่มีโอกาสหรือเป็นแฟนกันไม่ได้ถูกปะล่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของความหวังที่เราอาจจะมีอยู่ แต่เป็นไปได้หรือเปล่านั้นพี่ตอบไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของการใช้เวลาคนสองคนทำความรู้จักเข้าใจกันดูใจกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เริ่มต้นจากการที่แบบว่าเธอเธอมาเป็นแฟนพี่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้แต่
อืม
พี่ไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างอิดกับน้องคนนั้นทำงานด้วยกันได้คุยกันขนาดไหนทำความรู้จักกันขนาดไหนไม่แน่นะคะบางคนเนอะตายแล้วสวยจังเลยรักจังเลยคุยไปคุยมาทำงานด้วยกันไปมาว่า
อืม
นิสัยไม่เห็นใช่เลยก็มี
ค่ะ
เขาก็เช่นเดียวกันค่ะเขาก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้จักเราเหมือนกัน นี่คือคนที่ทำงานร่วมกันแต่เราก็ต้องไม่ปฏิเสธว่าการทำงานร่วมกันนั้นมันก็เปิดโอกาสให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้ในแง่มุมต่างๆในชีวิตไปแบบเป็นเพื่อนร่วมงานกันไปก่อน
อืม
แล้วโชคดีความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาก็ได้แต่โชคไม่ดีก็แค่นี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน
ค่ะ
ชีวิตมันก็คือแค่นี้จริงๆเนอะเพราะฉะนั้นพี่เดาว่าพี่แอบเดาว่าอิดน่าจะเป็นคนที่รู้สึกด้อยค่าตัวเอง
อืม
ซะจนกระทั่งแบบโหมันรู้สึกว่าแบบมันเลยมันเลยแย่ก่อนอื่นนั้นก็คือก่อนจะรักใครต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะอิด
ค่ะ
เราต้องรู้สึกดีกับความเป็นเราก่อนนะคะและรู้สึกมั่นใจในการที่เราจะเดินเข้าไปทำความรู้จักทำความเข้าใจใครต่อใครโดยที่ไม่ได้หมายความว่าจะไปเอาไม้ฟาดหัวเขามาเป็นแฟนอย่างเดียวอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะเราสามารถมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบของใดๆเจ้านายกับลูกน้องเพื่อนร่วมงานหรือใดๆได้แล้วก็ใช้วันเวลาในการที่จะเรียนรู้จักกันไปและ ไม่รู้อย่างที่บอกค่ะไม่มีใครรู้ คนที่มาเป็นแฟนกันในทุกวันนี้ก็อาจจะมาจุดเริ่มต้นมาจากการเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่น้องเป็นอะไรกันมาก่อนทั้งนั้นแหละเขาไม่ได้เป็นแฟนกันตั้งแต่วันแรกที่เจอกันหรอกนะคะก็อยากให้กำลังใจเนอะแต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้ใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงด้วยว่าถ้าเกิดมันเป็นไปไม่ได้
อืม ค่ะ
เราก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันได้ไง
ค่ะ อีกอันหนึ่งพี่อ้อยว่าดูจากอิดส่งคำถามเข้ามา อิดเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน น่ารักดีออก <laughs> ดูเป็นคนมีอารมณ์ขันจังเลยจะไปหาจิตแพทย์แล้วเลยนะคะ ว่าจะไปถามเขายังไงดี <laughs> นะคะ คือทั้งหมดค่ะ พี่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถสร้างให้เราสามารถรักในความเป็นตัวเราได้มากขึ้นหรือเปล่านะอิด คนหล่อ คนสวย เยอะแยะมากมายที่อกหัก มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนคนนั้นอกหักเพราะหล่อหรือสวยแต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่เจอใครสักคนที่พอดีกัน และถ้าบังเอิญว่าน้องคนนี้เป็นคนสวย และเป็นคนที่พอดีกับอิด เหมือนที่พี่ฉอดบอกค่ะ ต่อให้ไม่ได้เป็นแฟน ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีได้ เพียงแต่แค่ตอนนี้อิดกำลังห้ามทุกอย่างที่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์คนหนึ่งอ่ะ มันเลยยาก ห้ามชอบ ห้ามชอบ ผมจะต้องทำยังไงให้ทุกคนคิดอะไรก็ตามทีที่ควรจะคิดกับเขา แล้วผมควรจะคิดแค่นั้น แล้วดูสิลูกน้องผมไป ผมเกลียดลูกน้องเลย เอ่อ อิดก็น่าจะโตพอสำหรับการแยกแยะให้ได้นะคะ ว่าการทำงานคือการทำงานด้วยเหมือนกัน หนูไปเกลียดลูกน้องคนนั้น ไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานเลยนะแค่ไปจีบน้องผู้หญิงคนสวยคนนั้น
ค่ะ
ทำไมเราไม่ได้คุยกันให้มันมากขึ้นว่า เอ้ย แหมเด็ดดอกฟ้าเลยนะ เอ้ย จีบยังไง พี่ไม่เคยจีบใครได้เลยอะ ไหนลองเล่าสู่กันฟังหน่อยสิ ก็ได้นะ ไม่อย่างนั้นค่ะ อิดจะไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ เพราะอย่าลืมนะคะว่าอิดเป็นหัวหน้าคน เพราะนั้นคนที่เป็นหัวหน้าคนได้พี่เชื่อว่าต้องมีสติมากกว่าลูกน้องอะแต่ตอนนี้ เรื่องของใจกำลังทำให้ให้อิดกลายเป็นคนเสียสติอะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราแยกเรื่องอย่างนี้ไม่ออกอะเราจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่านับถือเลยอิด ใช่ไหมคะยังไม่ต้องไปถึงมือจิตแพทย์ค่ะเอามาเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดกันก่อนเรามานั่งคุยกันอย่างยอมรับความจริงก่อนนะอิดไม่ว่าจะยังไงอิดยังคงเป็นหัวหน้าที่ต้องได้รับความไว้วางใจจากลูกน้องไม่ใช่ว่าเกลียดลูกน้องคนนี้เพียงเพราะไปจีบผู้หญิงคนเดียวกับที่เราชอบ นะคะมีเยอะพี่ก็รู้ว่าบางทีมันห้ามความรู้สึกไม่ได้แต่การแสดงออกต้องแสดงออกในสิ่งที่ควรเท่านั้นหรือกับน้องผู้หญิงคนนั้นก็ลองคุยกันดูเราสามารถคุยกันได้หมดเลยนะคะว่าเออแล้วเป็นไงเนี่ยโหตายนะหนุ่มๆมาจีบเยอะขนาดนี้โปรเจกต์พี่จะเสร็จไหมเนี่ย คือเราคุยกันในเรื่องอื่นๆบ้างก็ได้แต่ทั้งหมดพออิดรู้สึกว่าไม่ไม่ฉันต้องไม่รู้สึกแบบนั้นฉันต้องไม่รู้สึกแบบนั้นมันเลยกลายเป็นว่าจะคุยอะไรกับเขาสักทีทั้งที่เป็นเรื่องปกติธรรมดาเรายังรู้สึกว่าเป็นเรื่องพิเศษเลยงั้นไม่คุยดีกว่างั้นไม่คุยดีกว่าเราใช้ชีวิตผิดปกติไม่ได้อะค่ะมันเหนื่อย ก็รู้สึกก็รู้สึก แค่เอ้ยแค่ไหนเส้นแค่ไหนของความเป็นหัวหน้าลูกน้องก็ต้องมีเส้นนั้นอยู่ด้วยเช่นกัน นะคะลองดูลองดู
ค่ะ เอาใจช่วยแล้วกัน
ค่ะ
อ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นคนน่ารัก <chuckles>
ใช่ใช่ เนาะรักข้างเดียวเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ค่ะ
และไม่มีใครหรอกค่ะที่พอรักเขาปั๊บหนึ่งเขารักตอบค่ะทุกอย่าง happy ending ไม่อย่างนั้นเราจะเล่นเพลงเศร้าให้ใครฟังมันก็จะเวียนวนกันแบบนี้แหละรักเธอเธอไม่รักไอ้คนที่มารักฉันฉันก็ยังไม่รักเธอจนกว่าจะเจอคนที่รักกัน
ค่ะหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปเจอคนที่แบบ เราอาจจะไปรักเขาข้างเดียวเนอะแล้วดูเหมือนไม่มีหนทาง
ค่ะ
ก็ต้องทำใจอย่างเดียวเนอะรักข้างเดียวทำยังไงทำใจจ้า
ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
คำตอบที่สั้นง่ายแต่ต้องทำให้ได้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยกับหลายๆคนที่ฝากคำถามเอาไว้นะคะเราเจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์แบบนี้อยู่เรื่อยๆจะมาอัปเดตนะคะกันอยู่เรื่อยๆนะอีกหนึ่งพอดแคสต์คือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะอันนั้นเป็นพอดแคสต์เช่นเดียวกันเป็นรายการทีวีด้วยแล้วก็เป็นรูปแบบพอดแคสต์ด้วยจะมีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตรักของใครๆค่ะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ